คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลวันนี้แล้วนะครับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็มาถึงแล้วนะครับ แอดก็มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับไอ้ไข่ให้โชคป้าแต๋นจุดธูปไอ้ไข่ได้เลขสามตัวตรงเลยครับจากกรณีตาชาญเดินทางไปหน้าบ้านลุงพลโดยเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยให้ป้าแต๋นจ่ายเงินให้ระบุว่าตนมาซื้อเลขสี่หนึ่งเพราะแม่น้องชมพู่ช่วงคืนก่อนน้องชมพู่มาหาและแม่น้องชมพู่ก็อุ้มจากนั้นน้องชมพู่ก็กอดแม่ก่อนจะบอกเลขสี่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับตาชาญนะครับมาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่หน้าบ้านลุงพลนะครับเลขสี่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับที่ตาชาญได้ซื้อไปนะครับที่บ้านลุงพลนะครับท่านผู้ชมครับป้าแต๋นนำธูปไอ้ไข่ซึ่งมีคนนำมาให้หลังจากคราวที่แล้วลุงพลให้สามหนึ่งหนึ่งจากธูปไอ้ไข่ไปแล้วนะครับโดยป้าแต๋นนำธูปมาปักที่กระถางในห้องพระจากนั้นก็จุดธูปโดยระบุว่าตนขอให้ทุกคนที่ให้กำลังใจป้าแต๋นกับลุงพลขอให้ได้รับโชคลาภกับตนหากใครมีโชคก็ขอให้ได้โชคลาภกับป้าแต๋นด้วยนะครับกับลุงพลด้วยนะครับจากนั้นก็จุดธูปจนหมดครับเลขจากธูปไอ้ไข่ครับก็เป็นเลขสี่แปดสองครับท่านผู้ชมครับสี่แปดสองเห็นกันเต็มๆเลยนะครับป้าแต๋นจุดธูปขอโชคไอ้ไข่ครับส่วนตาชาญนะครับที่มาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหน้าบ้านลุงพล ให้เลขสี่หนึ่งนะครับเลขตาชาญนะครับ เลข เลขตาชาญนะครับ สี่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เลขป้าแต๋นจุดธูปขอโชคไอ้ไข่ครับสี่แปดสองครับท่านผู้ชมครับสี่ แปดสองนะครับใช้เป็นแนวทางได้นะครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้แล้วครับเราก็จะมีโชคมีชัยกันแล้วนะครับงั้นก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยกันทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ